วันนี้เรามากินไอติม ไอติมแบบว่า มีท็อปปิ้งไม่อั้น กินกับไอติม สมไอติม ช็อกโกแลต รสส้ม แยมส้ม จุกๆวันนี้ ท็อปปิ้งเพียบเลยนะ มาอีกชุดหนึ่งแล้ว เยอะมากนะ เยอะมาก สั่งไอติม สั่งไอติมแล้วก็มีเครื่องเคียงท็อปปิ้งนี่เยอะมากนะ อันนี้ลูกเดือย ลูกชิด ฟักทองเชื่อม เฉาก๊วยลอดช่อง ถั่วดำ พุทราเชื่อม อันนี้คืออะไร อันนี้น่าจะเป็นฝอยทองไหม มัน ข้าวเหนียว เม็ดแมงลัก อ่า จันอับ ขนมปัง รวมมิตร วุ้น เรียกไม่ถูกละ กินกับไอติมนะ อันนี้เครื่องเคียงกินกับไอติม อ่า กี่ สอง เกือบยี่สิบถ้วย ไอติมมาแล้ว ไอติมมาแล้ว เรนโบว์ ได้แล้วไอติม ไอติมได้แล้ว อืม สั่งเรนโบว์กับ อ่า วานิลานะ เราก็ใส่เลย ลูกเดือย ลูกชิด อันไหนที่เราชอบเราก็จัดเลยนะ ถั่ว ข้าวเหนียว อันนี้เขาไม่อั้นนะ กินได้เต็มที่เลย ท็อปปิ้งนี้ไม่อั้น ข้าวโพด อันนี้เขาไม่อั้นไม่อั้น อันนี้ก็ปรุงได้ไม่อั้น มัน จะวางอะไร อ่า อันนี้กินก่อนนะ กินก่อน